ชวนถอดบทเรียนอะไรคือเหตุผลที่กลุ่มทรูคว้าอันดับหนึ่งบริษัทที่มีความยั่งยืนที่สุดในโลก ดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ DJSI คือดัชนีสำหรับคัดกรองบริษัทที่มีคุณภาพดี ซึ่งให้ความสำคัญกับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน และได้รับการยอมรับในระดับสากล ขอบอกเลยว่าการคัดเลือกนั้นไม่ได้หลับตาจิ้มกันมาง่ายๆนะครับ มีตัวชี้วัดและคัดกรองแต่ละบริษัทมากมายเลยทีเดียว และแน่นอนว่ากลุ่ม True ได้รับการคัดเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนี้ด้วย เราลองมาถอดบทเรียนกันดีกว่าว่า เพราะเหตุใดกลุ่ม True จึงได้รับการคัดเลือกจาก DJSI ให้เป็นที่หนึ่งของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของโลกกันบ้าง สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุดคือ กลุ่ม True ได้สร้างนวัตกรรมสู่ความยั่งยืนนำเทคโนโลยี 5G ผ่านเครื่องมือที่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมและสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่อง เช่น การนำหุ่นยนต์ไปวัดอุณหภูมิ เพื่อแบ่งเบาภาระและลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ ในช่วงการระบาดอย่างหนักของเชื้อโควิด-19 หรือการใช้พลังงานสะอาดที่เสาสัญญาณของ True 5G บางส่วนใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เป็นต้น จริงๆ แล้วสาเหตุที่กลุ่ม True ได้รับการคัดเลือกนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามกันต่อไปว่ามีอะไรอีกบ้าง รับรองว่าว้าวแน่นอนครับ